สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องของเราจะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหาร ยุทโธปกรณ์และอาวุธยุคใหม่จากทั่วโลกหากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยในปี 2025 นั่นก็คือ DTI-1 Artillery Rocket Missile ที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงกลาโหมของไทย DTI-1 เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องแบบเคลื่อนที่ได้ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการยิงสนับสนุนระยะไกลให้กับกองทัพบกไทย โดยใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาในประเทศร่วมกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากพันธมิตรระหว่างประเทศ ตัวจรวด DTI-1 ใช้จรวดขนาด 302 มิลลิเมตรติดตั้งอยู่บนรถฐานยิงแบบล้อ ซึ่งสามารถยิงจรวดได้ครั้งละ 4 นัด โดยมีพิสัยการยิงอยู่ที่ประมาณ 180 กิโลเมตร ในเวอร์ชันล่าสุดปี 2025 ซึ่งถือว่าเพิ่มระยะจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่ยิงได้ราว 150 กิโลเมตร ตัวระบบสามารถติดตั้งบนรถบรรทุก 8x8 ขนาดใหญ่ที่ผลิตในประเทศหรือจากบริษัทเอกชนต่างชาติ เช่น Tata LPTA หรือรถจากจีน ซึ่งระบบทั้งหมดนี้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว พร้อมยิงในเวลาอันสั้นและสามารถเก็บเข้าระบบเคลื่อนที่ออกจากพื้นที่ได้ภายในไม่กี่นาที สิ่งที่โดดเด่นของ DTI 1 ปี 2025 คือการนำระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเข้ามาใช้ ซึ่งสามารถประสานกับระบบเรดาร์และ UAV เพื่อระบุเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้จรวดสามารถโจมตีได้แม่นยำขึ้นในระยะไกล นอกจากนี้ DTI ยังมีการพัฒนารุ่น DTI 1G ซึ่งเป็นรุ่นนำวิถีโดยใช้ระบบ GPS INS ที่สามารถเพิ่มความแม่นยำและลดความเสียหายข้างเคียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเหมาะกับการใช้ในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำสูง เช่นการยิงสนับสนุนในเขตเมืองหรือพื้นที่ป่าทึบ ด้านหัวรบของ DTI 1 นั้นสามารถติดตั้งหัวรบหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง HE หัวรบแบบลูกปรายหรือแม้แต่หัวรบเจาะเกราะขึ้นอยู่กับลักษณะภารกิจทำให้สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายตามยุทธวิธี ในปี 2025 นี้มีการจัดแสดง DTI 1 ในงาน Defense and Security ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่กำลังมองหาระบบยิงจรวดราคาประหยัดแต่มีประสิทธิภาพสูง สำหรับราคาของระบบ DTI 1 นั้นยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่มีการประเมินว่าราคาต่อระบบ รวมรถยิงและจรวดบางส่วน อาจอยู่ที่ราวๆ 200-250 ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและจำนวนจรวดที่จัดซื้อร่วมด้วย ซึ่งถือว่าถูกกว่าระบบของตะวันตกหลายเท่า ความสำเร็จของ DTI-1 ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยเท่านั้น แต่ยังช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ และเพิ่มความมั่นคงด้านยุทโธปกรณ์ในระยะยาว สิ่งสำคัญคือระบบนี้ยังสามารถส่งออกได้ในอนาคต หากมีการปรับแต่งตามมาตรฐานสากล ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการสร้างรายได้จากอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ DTI-1 Artillery Rocket Missile ปี 2025 อาวุธยุทธศาสตร์ที่ไทยพัฒนาเอง เพื่อก้าวสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนในด้านความมั่นคงทางทหาร หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Trend เอาไว้ด้วยนะครับ เราจะมีเนื้อหาใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารรถถังเครื่องบินรบ และอาวุธยุคใหม่มาอัปเดตให้ชมกันทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า